กระเป๋าหนัก 7.7 กิโล
ท่านผู้มีเกียรติครับ อีกสักครู่ พนักงานต้อนรับจะเริ่มทำการนับจำนวนผู้โดยสาร ขอความกรุณาทุกท่านนั่งประจำที่และงดใช้ห้องน้ำในช่วงเวลา
ถึงแล้วครับ สุราษฎร์ธานีครับ Welcome to Surat thani Seven Sound พันทิป ผมกำลังจะหาทาง เขาบอกให้ขึ้นรถพันทิปเข้าเมือง นี่ครับ I'm gonna use the local bus พันทิป bus to go to the downtown ซื้อตั๋วตรงไหนครับพี่ นี่ครับ local bus โรงแรม CBD นี่ผ่านไหมครับ ครับ ก็ลงมาจาก shuttle bus เรียบร้อยครับกำลังสี่เข้าโรงแรมครับ เช็คอินที่โรงแรม CBD ครับ just arrive and now I'm walking to my hotel CBD hotel เดินมาสักพักหนึ่งก็สิฮอดครับ นี่ครับ โรงแรม CBD ครับ Here we are CBD hotel.
อันนี้เข้าไปคนละทาง
ได้ ที่พักเต็มครับก็เลยไปอีก CBD 1 CBD 2 full. So I'm going to move to CBD 2. นี่ครับโรงแรม CBD 2 ครับ
ลูกค้าชื่อนามสกุลเบอร์โทรลายเซ็นค่ะ
ก็ห้อง 890 บาทครับ 890 บาท about 900 บาท or is about $30 $30 ก็ประมาณ900 บาทครับ รวมอาหารเช้าครับ เดี๋ยวมาดูว่าห้องเป็นยังไงครับ Check the room, please check the room. ทางนี้ เราเตอร์ Wi-Fi อยู่ตรงไหน ดูซิแล้วอันนี้ Wi-Fi ให้ดูห้องนิดหนึ่งครับ ห้องถือว่าสวยครับ สวยมากครับ แล้วก็ very beautiful room, very big, hot shower, toilets. เปิดแอร์สิโอเค television, refrigerator, mini bar. ไม่ให้ออกไปอ่ะ เปิดได้แค่นี้ครับ อ๋อ ก็น่าจะเป็นวิว โอเค